สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะอยู่แถวแถวตลิ่งชันนะครับเขาจะอยู่แถวแถวศาลตลิ่งชันนะครับร้านนี้เขามีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวไม่มีชื่อนะโอ้โหแค่ชื่อก็เด็ดแล้วของดีที่นี่นะครับก็จะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะแล้วก็กะเพราถาดอะไรประมาณนี้เนาะที่สำคัญคือราคาไม่แพงนะฮะแล้วก็อร่อยมากด้วยเพราะว่าอันนี้มาทานหลายครั้งแล้วเลยอยากแนะนำนะครับร้านนี้เนี่ยเขาเปิด8 โมงนะฮะทุกๆวันนะยกเว้นวันอาทิตย์แล้วก็มีเบอร์ด้วยนะสามารถโทรมาถามได้ก่อนว่าเขาเปิดหรือเปล่านะครับแล้วก็หมดหรือยังเนาะไปลุยกันครับ นี่ร้านอยู่กันแบบว่าใต้ทางด่วนแบบนี้เลยนะครับเนี่ยโอ้โหแล้วก็อยู่ติดทางรถไฟตลิ่งชันนะ จอดรถก็ข้างหน้าร้านแบบนี้เลยนะครับ นี่ถึงแล้วครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่มีชื่อโอ้โหแค่ชื่อก็เด็ดดวงแล้วฮะ ก็เป็นบรรยากาศแบบบ้านสวนบ้านสวนแบบนี้เนาะ โอ้นี่ บรรยากาศแบบบ้านทุ่งบ้านทุ่งแบบนี้เลยนะครับคนเยอะมากดูดิ นี่9 โมงวันเสาร์นะ โอ้ ร้านนี้ไม่มีชื่อแอดตลิ่งชันนะก๋วยเตี๋ยวต้มเลือดหมูข้าวต้มหมูผัดกะเพราเครื่องดื่ม ไป วันนี้ลองเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะแล้วก็เป็นผัดกะเพราจัดมาเลยครับ ก็ผมสั่งเป็นกะเพรานักเลงนะมันนักเลงยังไงเนี่ยมาแล้วนี่ โอ้มีไข่2 ฟองนะครับนักเลง2 ฟองในหนึ่งเดียว นี่ 2 in 1 2 in 1 ราคานะครับถ้าเกิดว่าไม่ใส่ไข่ก็คือ55 บาทนะเป็นกะเพราหมูนะอันเนี้ยแล้วก็เขามีกะเพราเนื้อด้วยนะครับถ้าใส่ไข่ก็บวกไป10 บาทนะ ไหนผมขอลองชิมกะเพรานักเลงของร้านนี้หน่อยนะเป็นยังไงเนี่ย นี่จากคำเน้นๆเลยฮะ เป็นกะเพรารสมือคนในครอบครัวรสมือแม่เลย แล้วก็เป็นกะเพราที่ถูกต้องนะคือไม่ใส่ถั่วฝักยาวนะฮะ ส่วนไข่ก็มาแบบ ไม่ค่อยสุกมากนะเนี่ยเหลือง เผ็ดใช้ได้เลยนะกะเพรา มีน้ำซุปให้ด้วยนะ เพราะความคลาสสิกอีกอย่างหนึ่งคือดูนี่แก้วน้ำร้านนี้นะฮะเป็นแบบ นี้นะดู น่ารักนะ เล็กยำหมูล้วนไม่งอกมาขอดูหน่อยเป็นไง ดูดิ อันนี้สั่งเป็นเล็กยำหมูล้วนไม่งอกหมูสับบานเลย ไม่ปรุงนะขอไม่ปรุงเลย ชิมน้ำก่อนนะ เผ็ด หวานแล้วก็เปรี้ยวพอดีนะ ไม่ค่อยเค็มมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่หวานมากจนเกินไปด้วย สดน้ำนี่ร้อนๆเลยนะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำดีๆเนี่ยน้ำต้องร้อนๆนะอันนี้สุดยอดเลยครับ ชิมเส้นดีกว่าครับ ลวกเส้นแบบอยากจะบอกว่าออเดนเต้ได้ไหมคือมันไม่เละอะ หนึบๆหนึบๆดีเลยแล้วก็หมูก็อร่อยด้วยนะ ระหว่างนี้มีแห้งมาเสิร์ฟนะไม่รู้จะกินอะไรนักหนานะดู บะหมี่แห้งนี่อันนี้ไม่งอกนะ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะกินก๋วยเตี๋ยวนะมันมีน้ำก็ต้องมีแห้งนะ เมื่อกี้เรากินเส้นเล็กไปแล้วเนี่ยมากินลองกินตัวเป็นบะหมี่ดูนะครับ จะได้รู้ว่าเส้นเป็นยังไงเนาะ เน้นๆเน้นๆเป็นบะหมี่เส้นแบบ เส้นเล็กๆนี้นะ ปรุงมาพอดีแล้วไม่ต้องปรุงเพิ่มนะครับ แต่ถ้าชอบเผ็ดอ่ะใส่พริกป่นเพิ่มได้นะ เครื่องในเป็นไงเครื่องใน ไส้ ไม่เหม็นคาว อร่อย ลูกชิ้นล่ะ เฮ้ย ลูกชิ้นไม่แป้งนะ เนื้อเน้นๆน่ะ สุดยอดนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวไม่มีชื่อนะ ต้องลองนะครับ อิ่มอีกแล้วนะครับวันนี้โอ้โห วันนี้กินอะไรไปบ้างนะวันนี้มีก๋วยเตี๋ยว2ชามนะแห้งชามน้ำชามแล้วก็กะเพรานักเลงนะคือ165 บาทเนี่ยทั้งหมดเนี่ยกะเพราเนี่ยแอบกินไม่หมดนะเพราะว่ามันเยอะจริงๆนะครับส่วนก๋วยเตี๋ยวเนี่ยชามละ40 บาทเท่านั้นเองอิ่มอร่อยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับร้านนี้มาตามมาได้เลยนะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe พวกเราด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย